ภายหลังจากที่กรุงเทพมหานครได้รับเลือกจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองหนังสือโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการตามแผนงานส่งเสริมการอ่านมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหนึ่งในพันธกิจสำคัญคือการสร้างหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร โดยกรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงอาคารเก่าบนถนนราชดำเนินให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แห่งใหม่สำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป และเป็นต้นแบบของหอสมุดระดับประเทศที่มีเทคโนโลยีทันสมัยครบวงจร คาดว่าจะเปิดให้บริการต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
จะเป็นหอสมุดให้ความรู้ทั่วไปประการที่สองจะเป็นห้องสมุดที่ให้ความรู้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเมือง ถ้าสำนักพิมพ์ต่างๆ พี่น้องประชาชนมีความประสงค์ที่จะบริจาค หนังสือ หรืออะไรดีๆสำหรับหอสมุดเมืองแห่งนี้ เพื่อความครบถ้วนเพื่อความสมบูรณ์แบบ ก็พวกเราก็ยินดีครับ
หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานครต้นแบบแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ใจกลางเมือง